ยาสูดกำหนดขนาด ข้อแนะนำวิธีการใช้ ถือหลอดพ่นยาในแนวตั้ง เปิดฝาครอบหลอดพ่นยาออก เขย่าหลอดยาในแนวตั้ง สามถึงสี่ ครั้ง กรณีที่ใช้เป็นครั้งแรกหรือใช้เพื่อบรรเทาอาการเป็นครั้งคราว ควรทดลองกดที่พ่นยาดูก่อนใช้จริง หายใจออกทางปากให้สุดเต็มที่ ใช้ริมฝีปากอมรอบปากหลอดพ่นยาให้สนิท เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อย หายใจเข้าช้าๆและลึกๆทางปากพร้อมกับกดที่พ่นยาหนึ่งครั้ง ตัวยาจะเข้าสู่ลำคอพร้อมกับลมหายใจ เอาหลอดพ่นยาออกจากปาก หุบริมฝีปากให้สนิท กลั้นหายใจประมาณ สิบ วินาที หรือให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนลมหายใจออกทางปากหรือจมูกช้าๆ หลังใช้เสร็จควรทำความสะอาดปากหลอดพ่นด้วยน้ำสะอาด เช็ดด้วยกระดาษซับให้แห้ง ปิดฝาครอบให้เรียบร้อย ข้อแนะนำอื่นๆ หลังพ่นยาเสร็จ กลั้วปากและคอด้วยน้ำสะอาดแล้วบ้วนทิ้ง เพื่อลดอาการปากคอแห้ง ช่วยลดการเกิดเชื้อราในช่องปาก การเกิดเสียงแหบจากยาสเตียรอยด์ หากลืมพ่นให้พ่นทันทีที่นึกได้ และพ่นครั้งต่อไปตามปกติ หากใกล้ถึงเวลาพ่นครั้งต่อไปแล้ว ให้พ่นครั้งต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองครั้ง หากใช้ยาพ่นสูตรร่วมกันสองชนิด เว้นระยะห่างกัน ห้า นาที และพ่นยาที่เป็นยาขยายหลอดลมก่อนยาสเตียรอยด์ ให้ยาขยายหลอดลมออกฤทธิ์ก่อน เพื่อให้ยาสเตียรอยด์เข้าปากได้มากขึ้น กรณีที่ต้องพ่นยามากกว่าหนึ่งครั้ง เว้นห่างจากครั้งก่อนหน้า หนึ่งถึงสอง นาที แล้วพ่นตามขั้นตอนเดิม ก่อนใช้ยาควรฝึกหายใจทางปากก่อน ทดลองพ่นยาหน้ากระจก หากขณะพ่นมีไอระเหยของละอองยารอบๆปาก แสดงว่าใช้ยาไม่ถูกต้อง เมื่อใช้ยาหมด ไม่ควรทุบหลอดยาหรือเผาไฟ เพราะอาจทำให้หลอดยาระเบิดได้